สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับเกม Genshin Impact และวันนี้นะครับก็เป็นอะไรที่ผมตั้งใจทำมาตั้งนานแล้วแหละ แต่พอมันมีระบบนี้ขึ้นมาผมก็เลย จะจัดหนักนะฮะ แล้วก็ผมก็ไปนั่งอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะเลือกสิ่งที่ผมจะไม่ใช้และเอามาทำในคลิปนี้นะครับ และใช่ครับก็ตามหัวข้อของคลิปนี้เลยนะครับ ผมจะมาย่อย artifact ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ตัวอย่างที่ผมมีในวันนี้นะครับ ก็ประมาณ 364 ชิ้น ให้เป็นการรอช้านะฮะ เดี๋ยวเราไปเริ่มขบวนการการย่อยกันเลยดีกว่า <laughs> มันมากสุดได้แค่รอบละ39 นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้ กลายเป็น 13 ชิ้นนะฮะ ไปเลย รอบแรก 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 โอ้โห นาฬิกาเต็มเลย ขนก ไม่สวย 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 หน้ากาก เย่ ก็ยำเย่ ไม่ค่อยสวยอะไร ก็ไม่สวยอีก โอ้โอเค เป็นไปได้อยู่ เป็นไปได้อยู่ เก็บไว้ก่อนอันนึง ก็ไม่อีก ก็ไม่ นี่คือการย่อยขยะ 39 ชิ้น ให้กลายเป็นของที่อาจจะเป็นไปได้ว่าดี 1 ชิ้น โอเค ต่อ โอ้ ถ้วยเยอะมากเลย น่าสนใจ ไพโล แต่ขยะ จะเอไฮโดแต่ขยะ ถ้า เผื่อไปเนี่ย แล้วนิสัยนี้ก็กลับมาอีกแล้วอู้ไกลโอ้นั่นเก็บไว้ก่อนแล้วกันเก็บไว้ก่อน โอเค อันนี้สวยมาก เลิศเลิศเลิศ ไม่ เป็นไปได้ ให้ปูจงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะผมโอเคนะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ HP แมว EM Attack Rate อู้อันนี้น่าสนใจถึง Defense เราไม่ต้องการ แต่อันนี้ก็พอให้แบบพวกซูโครสหรือคาซึฮะบอย ใช่ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่า100กว่าเกมนอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ The Hunt Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold หรือเพื่อนๆจะลองดูโปรโมชั่นสุดคุ้มของทางร้านอีกก็ได้เหมือนกันนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ขยะเหมือนกัน ขยะ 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 ถามว่าน่าสนใจไหมน่าสนใจนะ แต่เสียดายที่ว่ามันลงต่ำมากเลย แต่ไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อน ให้ตัวอย่างเช่นอาเบโดได้อยู่นะ นาฬิกาอะไรประมาณนี้นะครับ ขยะเหมือนเดิม ไม่มีอะไรมาก Let's go โอเค ไคโออู้แต่แฟลต2ไม่เอา Defense ไม่เอา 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 ไม่ ไม่ ไม่แหละถูกละ ไม่ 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 รอบนี้ขยะล้วนเลย อาเบโดชอบนะประมาณเนี้ย พอเป็นไปได้นะถ้าเกิดลง crit damage ก็โอเคนะ มันไม่มี crit rate crit damage มันก็โอเคนะเมื่อกี้อู้อันนี้น่าสนใจ เป็นไปได้สำหรับปูจง ไม่ ไม่ โอ้เมื่อยเมื่อยนิ้วแม่งเลยคลิกอย่างเดียวเลยทั้งวัน <sighs> ไม่ น่าสนใจ ไม่โอ้อันนี้น่าสนใจ โอเคเป็นไปได้ โอ้น่าสนใจ Energy Recharge โอ้หน้ากากเยอะมากเลยได้ลุ้น crit rate กับ crit damage แล้วแหละ ต้องมา ต้องสิ ต้องมาแล้วแหละจังหวะเนี้ยมันต้องไม่มี อะไรวะ ไม่คิดจะออกเลยเหรอ อันนี้คือสวยนะสำหรับปูจงนะถ้าเกิดไม่อัพ defense ถือว่าดีมากเลยอันนี้ก็เหมือนกันเหมาะกับปูจงอยู่ในระดับหนึ่งเหลือ9ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ9ชิ้นสุดท้ายแล้ว จัดไป ขยะ เป็นไปได้ อันนี้ก็ไม่เอาเลย อันนี้ก็ขยะ โอ้ขยะหมดเลยแม่งเลยยังพอย่อยได้อยู่อีกนิดนึงใช่ไหมได้แค่2อันสุดท้ายแล้วโอเค ไหนๆก็มาละต้องเอาให้สุด อ่ะ เอาไป ให้หมด เยี่ยมสวยหมดละ ได้ไม่ได้ละ สรุปถ้ารู้สึกนะถ้ารู้สึกที่ได้มานะก็มีดีบ้างนะแต่ไม่ใช่ว่าแบบดีจนแบบเฮ้ยมันดูน่าสนใจแบบว้าวว้าวซ่าไม่ได้ถึงขนาดนั้นคือแบบถือว่าได้โล artifact เนาะจากประมาณ1,000 อันนะฮะที่ผมแบบมีเต็มคลังเลยนะตอนนี้เหลือประมาณ600กว่าอันใช่ครับยังเหลือเยอะอยู่นะที่แบบว่าอยากจะอัพอยู่แต่ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะฮะก็ถือว่าหอมปากหอมคอไปแล้วกันก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ด้วยนะฮะและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆและเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้จริงๆนะครับก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและครั้งหน้านะครับเจอกันใหม่ครับ แม่งเอ๋ย